ไม่เปรี้ยงปร้างเท่าที่คิดกับรถยนต์ที่พัฒนามาได้ไกลสักขนาดนั้น ก่อนฟังข่าวนี้นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่ช่องผมด้วยนะครับ ตลาดรถยนต์ที่น่าจะเป็นตลาดที่มาแรงในภูมิภาคอาเซียนก็คือ จะต้องเป็นรถ 7 ที่นั่งในรูปแบบของ Crossover MPV หรือ MPV ที่มีการดัดแปลงลุคให้ดูคล้ายกับ SUV ประสบความสำเร็จอย่างสูงเหมือนใน Mitsubishi Xpander หรือจะมาแนว SUV 7 ที่นั่งแท้ๆแบบ Honda BR-V ล่ะ หลายคนเวลานี้ไปโฟกัสกันกับ All New Toyota Avanza และ Veloz เนื่องจากเป็นความเปลี่ยนแปลงแบบสลัดคราบเดิมทิ้ง และที่สำคัญมันเป็น Toyota แบรนด์เจ้าตลาดในภูมิภาคอาเซียนด้วย ถ้าหากจะมีกระแสความสนใจมากมายนักคงไม่ผิดเท่าไหร่ และหลายคนก็แอบสนใจ All New Honda BR-V ด้วยเช่นกัน เนื่องจากฟอร์มของตัวรถเป็นรถทรง SUV ที่แท้จริง มิติตัวถังไม่ได้ดูสูงโย่งเหมือนกับรถแนว Crossover MPV หลายรุ่น ซึ่งมันก็ดูแฮนด์ซัมและแมนจริงๆครับ แล้วกระแสความสนใจในตลาดอินโดนีเซียของ All New Honda BR-V เป็นอย่างไรบ้าง เอาเป็นว่านะครับ ถ้านับจากยอดจอง 3 เดือนตั้งแต่เดือนตุลาคม 2021 จนถึงวันที่ 9 มกราคม 2022 ยอดจอง All New Honda BR-V ทำได้ราว 3,200 คัน ถ้าให้พูดตรงๆเลยนะครับว่ากระแสของรถรุ่นนี้ไม่เปรี้ยงปร้าง แต่ว่ามาเรื่อยๆ มาเรียงๆ ทั้งนี้ทาง Honda อินโดนีเซียก็ออกข่าวบอกว่าค่อนข้างพอใจกับยอดจองที่เป็นอยู่นี้เนื่องจากยอดขาย Honda BR-V ในอินโดนีเซียพักหลังเหลือแค่เพียง 500-600 คันต่อเดือนเท่านั้นเอง คาดการณ์กันว่า BR-V โฉมใหม่น่าจะส่งมอบเดือนแรก สามารถทำยอดขายได้ประมาณหลัก 1,000 คันต้นๆได้ ค่อนข้างสบาย ถ้าถามว่าทำไม All New Honda BR-V โฉมใหม่พัฒนาจากเดิมมาได้ไกลมากขนาดนั้น แล้วทำไมยอดจองถึงไม่เปรี้ยงปร้างเท่าที่คิดล่ะ สาเหตุหลักๆก็น่าจากหลายอย่าง เช่น ในช่วงเวลาที่ BR-V เปิดตัว คู่แข่งหลักทั้ง Mitsubishi และ Toyota รวมถึง Daihatsu ก็เปิดตัวรถ Crossover MPV รถอเนกประสงค์พันใหม่ ลุคสไตล์ SUV ออกมาพร้อมเพรียงกัน แถมราคาจำหน่ายก็ถูกกว่าด้วย มันก็อาจจะแย่งความสนใจไปได้ เกรดของ All New Honda BR-V ที่ได้รับการจองมากที่สุดก็คือเกรด Prestige with Honda Sensing รุ่นท็อปสุด มียอดจองมากกว่า 50% หมายความว่าลูกค้าชาวอินโดนีเซียตอบรับกับรถที่มีราคาแพงขึ้น เพื่อแลกกับเทคโนโลยีความปลอดภัยที่พัฒนาขึ้นอีกระดับ สิ่งที่น่าสนใจคือถ้านำเข้า All New Honda BR-V มาขายในไทย จะทำราคาสูงสุดเท่าไหร่กันแน่ น่าคิดครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ